ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง หายใจไม่ทันครับ ก็เมื่อเช้าพี่ต่ายลงคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการตัดต่ออ่ะทีนี้ก็คือเดี๋ยวลองถ่ายดูอีกทีหนึ่งเมื่อเช้าตอนพี่ต่ายตัดนะครับ อาจจะ ใช้เสียงดังเกินไป ทีนี้ทาง ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำให้ลองลดเสียงดู ก็ทีนี้คิดขึ้นได้ว่าจะมีน้องหนึ่งท่านที่ขอทดสอบตัวเครื่องเสียงของเจ้าตัวเกรด ZP อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสียงเขาจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายสั้นๆนะครับ ก็จะดูว่าเขาจะ ตัดหรือไม่ตัด เออ แตกหรือไม่แตก โดยรถที่พี่ต่ายถ่ายนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว โอ้ย ออกจาก จะดูก่อนกล้องขึ้นฟ้าไหม อืม อ่ะ เช็ดกล้องนิดนึง ครับ พอดีเมื่อกี้อยู่ข้างในอากาศค่อนข้างจะเย็นออกมาร้อนๆกล้องก็เลย มัวนิดนึง อ่ะ ขออนุญาตเช็ดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ รถที่จะมาทดลองเครื่องเสียงวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว ZP เกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นน้องเขียวนั่นเอง เนื่องจากสติกเกอร์ของเขาเป็นสีเขียว เป็นรถทดสอบนะครับ อันนี้เดี๋ยวกำลังจะเตรียมล้างเพื่อที่จะไปออกบูธนั่นเอง อ่า เดี๋ยวเรามาดูน้องเขียวกัน อ่า อาจจะมีการ เปื้อนนิดๆ อยู่ตรงนี้ อืม อ่ะ ส่วนเจ้าโทรศัพท์นะครับ ที่พี่ต่ายจะใช้ ในการลองนะครับ อันนี้เราจะเปิดเพลงผ่านทาง YouTube นะครับ อันนี้เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เราจะใช้เพลงแดนที่เขาเขียนว่า อ่า เพลง เพลงแดนฟรีไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้เพื่อป้องกันปัญหาจิปาถะที่จะตามมา แต่ถ้าเราลงแล้วก็ขึ้นเตือนก็ต้องลบนะ <laughs> อ่า ก็มีน้องๆหลายท่านนะครับ พี่ต่ายสอนสะท้อนหน้าจอเจ้าตัว อ่า iOS หน่อย อันนี้โดยปกตินะครับ ของพี่ต่ายก็จะ เสียบสาย อ่า ดูเนี่ย ก็จะเสียบสายเข้าตัวที่ สายชาร์จเลยเข้าตัวที่ก้น iPhone ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเสียบก่อนแป๊บหนึ่ง อืม ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับ เขาก็จะขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวกดนั่นก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เนี่ย เขาก็จะขึ้นอย่างนี้ให้เลย อันนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงจากนี้ได้นะ เนี่ย เขาก็จะมีอย่างนี้ อ่า ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องเสียงเจ้าตัว ZP เขาจะเป็นยังไง เนี่ยเขาก็จะอย่างนี้ครับ จะไม่ได้ขึ้นที่หน้าจอให้นะ คือถ้าพูดตรงมันสะท้อนไม่ได้แหละตัวนี้นะ <laughs> คือเขาไอตัว Apple CarPlay เขาจะให้ใช้แค่แค่แอปที่เขารองรับนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายหาเพลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ เพลงแดนไม่มีลิขสิทธิ์ เนี่ย ตัวนี้ลองดูลองดู อันนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้เขาจะ เอา เอาโอเค ไม่มีลิขสิทธิ์แต่ว่ามีโฆษณา เอาไม่เป็นไร <laughs> อ่ะดูไปดูไป แกร็บนะ แกร็บ เอาเผื่อใครอยากสั่งแกร็บก็สั่งแกร็บนะครับตอนนี้ <laughs> เอา ปิดเพลง อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายลองเพิ่มเสียงนิดนึง
Here we go.
Invincible.
อ่ะโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา test ไปแค่นี้ก่อนละกัน ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ง่ายมากไม่ต้องพูดอะไรเลย เราก็เปิดเพลงให้ฟังเดี๋ยวทำอย่างนี้บ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะโอเคก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมของแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำความสะอาดรถนะครับ เพื่อจะเตรียมไปออกบูธงานเขาเรียกว่างาน Mini Smile Day ที่อำเภอลำปลายมาศนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ลืมปิดไฟเดี๋ยวปิดไฟกัน อันนี้ปิดให้ส่องหัวล้านนิดนึง <laughs> อ่ะก็ ถ้านะครับระบบเสียงที่พี่ต่ายถ่ายนะครับ ผิดพลาดแต่ประการใดก็ก็ต้องขออภัยเดี๋ยวจะพยายามหาวิธีการที่ อ่าให้เสียงดีๆนะครับ เราจะได้ตัดสินใจว่าเสียงของเจ้าตัว รถในรุ่นต่างๆนะครับ ระบบเสียงเขาเป็นยังไง แต่ก็ต้องบอกเลยว่า เจ้าตัว ZP ที่พี่ต่ายเปิดเมื่อกี้นะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าฟังในในรถเนี่ยคือ เหมือนกับเราไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เออกระหึ่มมากๆเออบอกเลยบอกเลยนะครับ ต้องลองต้องลอง แต่ที่เปิดเมื่อกี้พี่ต่ายเปิดรถทดสอบนะครับรถลูกค้าไม่ได้ไม่ได้เปิดดังนะเปิดรถทดสอบ <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่ต่ายจะไป test ในตัวเกรด Z เออแต่ว่าถ้าเป็นตัวไหนที่รถทดสอบไม่มีก็อาจจะขออนุญาตเปิดเบาๆเบาๆ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงไม่เจ็บไม่จน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อันนี้แทรกดนตรีไม่ได้เดี๋ยวเราเอานี้เลยแล้วกันเนาะ
Like a Hellcat.